ข้าวหอมคีบเองเลยเหรอ
ใช่
หมดไปกี่บาทคะ
200ก็คือ
หมดไป100 บาท
100
โอ้โหคีบเองหรือว่าพี่รัฐคีบให้
แบงค์หนึ่ง หนูคีบเอง
จริงเหรอไหนโชว์โชว์โชว์หน่อย ว้าว
ชีน้ำมัน
ตัวใหญ่ด้วยนะ
หนูคีบเอง
เก่งมาก
อยากได้ตัวสีดำและ
เหรอ ความรู้สึกมันเป็นไง
ดีใจมาก ดีใจมาก
ครั้งแรกที่คีบเองเลยเหรอ
แล้วที่เซฟวันด้วยที่เซฟวันด้วยที่เซฟวันด้วยอ่ะครั้งแรกหนูก็คีบเองเหมือนกันที่เซฟวันด้วยมันเป็นกระเป๋า
ดีใจด้วยนะ มันน่ารักมากเลยนะเนี่ยนะขอได้ปะ นะขอได้ไหม
ฮะ
ได้ปะคะ
แล้วหมวยตรงนู้นมีอีกนะ
อุ้ยพอแล้วเดี๋ยวมันจะหมดไปเยอะกว่านี้
อยากได้เลย เก็บไม่รอยละเอียดรอยละเอียดขาด
<laughs>
พี่รัฐไปดูแล้วทุกคนดู ทุกคนมาดูเอานะจุยไปแล้ว
โอเค ไป จะไปคีบอีกเหรอ
อยากที่อีกอ่ะ นี่เกือบได้แล้วเนี่ยพี่รัฐไปดูอันนี้สิเกือบได้แล้ว
มีไปไว้ที่บ้าน
ได้
เออต้องอีก
กินเหมือนเนาะ